สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่โคดี้คัปโปครับศูนย์หน้าเป้าหมายปีศาจแดงแทนที่โรนัลโดครับโคดี้คัปโปครับหัวหอกเนื้อหอมของ PSV ไอน์โฮเฟนครับกำลังได้รับความสนใจจากเหล่าบิ๊กทีมในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลสเปอร์และอาร์เซนอลหนึ่งในทีมที่กำลังจับตามองหัวหอกรายนี้นะครับคงหนีไม่พ้นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่กำลังจะได้หัวหอกรายใหม่มาเสริมทีมในช่วงตลาดนักเตะสาเหตุหนึ่งก็มาจากคริสเตียโนโรนัลโดครับแม้ว่ายังคงใช้งานได้อยู่ก็จริงแต่มีปัญหาให้ปวดหัวรายสัปดาห์อีกทั้งอนาคตยังไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นหาตัวแทนไว้แต่เนิ่นๆก็ควรจะเป็นการดี ตำแหน่งถนัดของเจ้าตัวคือหน้าซ้ายครับโดยมีแผนการเล่นในระบบ 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 ครับเป็นรูปแบบการเล่นที่มักจะใช้งานของศูนย์หน้ารายนี้แม้ว่าจะไม่ใช่หน้าเป้าประเภทรอยิงก็จริงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีจังหวะเกมรุกจากฝั่งขวาเขามักจะหาพื้นที่จบสกอร์บริเวณกรอบเขตโทษได้เสมอครับนั่นคือสิ่งที่ปีศาจแดงนั้นกำลังตามหาอยู่ในเวลานี้ผลงานของเจ้าตัวตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2018 ที่ผ่านมาลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น 157 เกมในทุกรายการยิงไปทั้งหมด 55 ประตูในทุกรายการครับและถ้าหากนับเพียงฤดูกาล 2022-23 นะครับลงเล่นไป 12 เกมในลีกจัดไป 9 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ครับนอกจากการยิงประตูที่ยังเป็นตัวสอดประสานเกมรุกที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งแล้วนะครับแผนการเล่นที่แมนยูควรจัดทัพหากได้โคดี้คัปโปครับก็น่าจะใช้รูปแบบการเล่น 4-2-3-1 ครับโดยมีเป้าหมายตอนนี้อย่างมาคาเรสฟอร์ด 3 แนวรุกก็คงจะเป็นบรูโน่ แฟร์นันด์สฝั่งขวาแอนโทนีฝั่งซ้ายเป็นโคดี้คัปโปโดยแนวรุกทางฝั่งซ้ายและขวาครับก็ยังมีเจดอน ซันโชครับที่คอยเป็นตัว standby หรือเปลี่ยนแผนการเล่นในบางเกมนั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนระบบนะครับจาก 4-4-2 หรือ 4-3-3 ก็เช่นเดียวกันครับการที่มีหน้าซ้ายที่เล่นได้ทั้งปีกและอาจจะมีการบีบเข้าไปเป็นหน้าเป้าแบบนี้ทำให้ตัวเลือกในเกมรุกนั้นมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆซึ่งส่งผลโดยตรงกับกองหลังที่ต้องมาคอยห่วงกับแนวรุกถึง3รายแบบนี้ อีกทั้งความเร็วของโคดี้คัปโปครับก็ยังเป็นหนึ่งในอาวุธสำหรับการโต้กลับเช่นเดียวกันในส่วนเรื่องค่าตัวครับตอนนี้มีรายงานว่าต้นสังกัด PSV ครับกำลังตั้งค่าตัวศูนย์หน้ารายนี้ไม่ต่ำกว่า 30 ล้านยูโรครับนั่นหมายความว่าหากสโมสรใดนะครับอยากได้ตัวนักเตะรายนี้ออกไปก็ต้องยอมจ่ายราวๆ 40-50 ล้านยูโรก็คุ้มค่ากับอายุที่ใช้งานยังเหลือยาวไกลสัญญาของนักเตะรายนี้จะหมดลงไปในปี 2026 ครับซึ่งคาดว่าในตลาดนักเตะหน้าร้อนอาจจะได้เห็นการแย่งศูนย์หน้ารายนี้เป็นแน่ซึ่งก็ติดตามกันต่อไปว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีนายใหญ่คุ้นเคยกับนักเตะรายนี้ดีอยู่แล้วจะสามารถดึงมาร่วมทัพได้หรือไม่ครับ แต่ล่าสุดครับสื่อในฝรั่งเศสรายงานว่าปีศาจแดงเองเล็งคว้า ดาวยิงบาเยิร์นมิวนิกแทนโรนัลโด้ครับ ตลาดซัมเมอร์หน้าเนี่ยมีเดียฟุตบอลสื่อในฝรั่งเศสมีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงเองครับจับตาดูฟอร์มการเล่นของเอริกแม็กซิมซูโปโมติงครับอย่างใกล้ชิดเมื่อสัญญาปัจจุบันของเขาของดาวเตะวัย 33 ปีรายนี้กับต้นสังกัดจะหมดลงไปในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ครับ โดยล่าสุดเจ้าตัวนะครับกำลังฟอร์มร้อนแรงโดยจัดไป 3 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ในศึกบุนเดสลีกา 3 เกมหลังสุด โดยซูโปโมติงครับยังมีประสบการณ์ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกับสโต๊กซิตี้โดยสถิติ 5 ประตูจากการลงเล่น 32 นัดเมื่อรวมทุกรายการโดยสื่อในฝรั่งเศสชี้ว่าเอริกเทนฮากประทับใจได้อย่างหลากหลายของเจ้าตัวเมื่อสามารถประจำการในตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้ากองหน้าตัวต่ำจนไปถึงตัวรุกริมเส้นทางฝั่งซ้ายรวมทั้งยังชื่นชอบในประสบการณ์ของเจ้าตัวเมื่อก่อนหน้านี้เคยมีประสบการณ์ค้าแข้งกับทีมอย่างเปเช ทั้งนี้ดาวเตะทีมชาติเคเมรูนถูกลิเลียน นาเกมัสครับใช้งานหมุนเวียนสลับเป็นตัวจริงและตัวสำรองตลอดทั้งฤดูกาล 2022-23 ที่ผ่านมากับสถิติ 8 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 13 นัดเมื่อรวมทุกรายการครับ ซึ่งล่าสุดนั้นนะครับมีอีกหนึ่งเป้าหมายนะครับที่ปีศาจแดงนั้นกำลังล็อกอยู่นะครับนั่นก็คือจูด เบลลิงแฮมครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี 2023 นี้สื่อรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับล็อกเป้าหมายอย่างจูด เบลลิงแฮมครับกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 นี้โดยนักเตะรายนี้สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับดอร์ทมุนด์นับตั้งแต่การย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2020 ครับหลังจากทำไป 19 ประตูกับ 20 แอสซิสต์จากการลงสนาม 109 รวมทุกรายการครับจากฟอร์มที่เกิดขึ้นทำให้มีรายงานว่าหลายทีมดังของยุโรปครับต่างแสดงความสนใจในการเซ็นสัญญากับเบลลิงแฮมมาเสริมแกร่งไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีและเรอัลมาดริดครับจนกระทั่งล่าสุดครับเดอะมิเรอร์ครับสื่อในอังกฤษมีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงเองกำลังเล็งที่จะคว้าเบลลิงแฮมอย่างจริงจังตามความต้องการของเอริกเทนฮากแล้วก็มีการวางเป้าหมายหลักในตลาดหน้าร้อนปีหน้าครับถึงกระนั้นนะครับพวกเขาก็ต้องการันตีในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ก่อนที่จะมีโอกาสปิดดีลมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษรายนี้ทั้งนี้คาดว่าดอร์ทมุนด์เองนะครับได้ตั้งค่าตัวของเบลลิงแฮมครับสูงถึง110 ล้านปอนด์ครับโอ้โหอะไรมันจะโหดขนาดนั้นครับ แต่ล่าสุดครับแฟนบอลปีศาจแดงคงต้องรอลุ้นเกอร์นะครับเนื่องจากว่าแมนเชสเตอร์อีฟนิวครับสื่อท้องถิ่นของแมนเชสเตอร์ครับได้รายงานว่าปีศาจแดงเองจะไม่ใช้จ่ายเงินในการดึงนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดนักเตะรอบ 2 หรือเดือนมกราคมนี้ รายงานระบุว่าแมนยูเองใช้งบประมาณในการซื้อนักเตะใหม่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสูงถึง 225 ล้านปอนด์ครับซึ่งเป็นการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรโดยการคว้าผู้เล่นอย่างลิซาโด มาร์ติเนส แอนโทนี คาเซมิโร่ ไทเรลมาเลเซีย และคริสเตียนอีริเชนเข้าสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับทำให้ปีศาจแดงเองนะครับจะไม่กระโจนเข้าสู่ตลาดในหน้าหนาวนี้ ถึงแม้ว่าข่าวลือว่ากุนซืออย่างเอริกเทนฮากอยากได้แบ็คขวากับกองหน้าตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพก็ตาม รายงานข่าวยังระบุว่าปีศาจแดงเองนะครับจะใช้ช่วงเวลาในตลาดนักเตะรอบ 2 นี้เน้นที่เจรจาสัญญาฉบับใหม่กับผู้เล่นที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมสิ้นสุดฤดูกาลนี้มากกว่าครับไม่ว่าจะเป็นดาวิดเดคยา ลุคชอ ดิโอโกดาโล เฟสและมาคัส แรดฟอร์ดครับ ข่าวต่อมาครับกาซิมิโร่ซิวแข้งยอดเยี่ยมแมนยูในเดือนตุลาคมนี้กาซิมิโร่ครับกองกลางทีมชาติบราซิลครับพังงาคว้าแชมป์นักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับประจำตุลาคมที่ผ่านมาจากการประกาศผลโหวตอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนครับว่ามิดฟิลด์วัย 30 ปีรายนี้เพิ่งย้ายจากเรอัลมาดริดเข้าสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์ก่อนเริ่มทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจหลังจากที่รับโอกาสจากเอริกเทนฮากกุนซือชาวรัฐโดยทั้งทำแอสซิสต์ให้กับโรนัลโดยิงประตูเกมชนะเอเวอร์ตัน 2-1 และเป็นคนมงตีเสมอเชลซี 1-1 ในช่วงทดบาดเจ็บกาซิมิโร่เองนะครับได้รับเสียงโหวตจากแฟนบอล 34% ส่งผลให้เอาชนะทั้งริซันโดมาร์ติเนสอยู่ที่ 31% ครับมาคาแรดฟอร์ดอยู่ที่ 19% แล้วก็ดิโอโกดาโลครับอยู่ที่ 16% ครับจากการที่มีกาซิมิโร่เนี่ยได้รับรางวัลประจำเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทำให้ 3 เดือนแรกของซีซั่นนี้นะครับเป็นนักเตะรายใหม่ที่ชนะโหวตถึง 3 คนหลังริซานโดมาร์ติเนสได้เดือนสิงหาคมแล้วก็คริสเตียนอีเชนครับได้เดือนกันยายนและนี่คือรายชื่อนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้เดือนสิงหาริซานโดมาร์ติเนสเดือนกันยาคริสเตียนอีเชนและตุลาคมกาซิมิโร่ครับ คาราเกอร์ครับฟันธง top four ครับในลีกซีซั่นนี้ครับเจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังของหงแดงลิเวอร์พูลครับยังมั่นอกมั่นใจว่าหงแดงนั้นจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีรวมทั้งติด top four ได้ด้วย แม้ออกสตาร์ทซีซั่นทำผลงานได้แย่ถึง 16 คะแนนก็ตามครับอยู่อันดับที่ 9 ของตารางหลังเล่นไป 12 นัดก็ตาม ซึ่งคาราเกอร์นะครับได้ให้ความคิดเห็นผ่านเดลี่มิลเลอร์ครับสื่อเมืองผู้ดีว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะต้องป้องกันแชมป์ไว้ได้ในขณะที่อาร์เซนอลครับจ่าฝูงในเวลานี้จะจบซีซั่นด้วยการเป็นรองแชมป์ส่วนสเปอร์ครับเข้าไปอันดับที่ 3 ครับแล้วก็ลิเวอร์พูลครับอันดับที่ 4 อดีตดาวเตะหงแดงเผยว่าผมคิดว่า 2 ทีมลอนดอนเหนือนะครับระหว่างอาร์เซนอลกับสเปอร์ครับจะติด4อันดับแรกและผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆผมชอบดูอาร์เซนอลเล่นนะพวกเขาแทบจะเป็นทีมโปรดของผมในฤดูกาลนี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะจบฤดูกาลอันดับที่เหนือกว่าเชลซีและปีศาจแดงในขณะที่ 2 ทีมลอนดอนเหนือนะครับอันดับรองแมนซิตี้อย่างไรก็ตามครับผมมองว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากจนจบฤดูกาลอย่างแน่นอนครับ เอาล่ะนี่คืออัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ